บาปของดาวิด ตอนที่ เก้า ดาวิดหนีจากเยรูซาเล็ม ผู้สื่อสารคนหนึ่งมาเฝ้าดาวิดทูลให้ทรงทราบว่าใจของคนอิสราเอลคล้อยตามอับซาโลมไปแล้วและดาวิดรับสั่งแก่บรรดาข้าราชการที่อยู่กับพระองค์ณเยรูซาเล็มว่าจงลุกขึ้นให้เราหนีไปเถอะมิฉะนั้นเราจะไม่มีทางหนีจากอับซาโลมจงรีบไปเกรงว่าเขาจะรีบมาและตามเราทันและนำเหตุร้ายมาถึงเราและทำลายกรุงนี้เสียด้วยคมดาบข้าราชการของพระราชาจึงกราบทูลพระราชาว่าดูเถิดบรรดาผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทพร้อมจะทำตามสิ่งซึ่งพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทตัดสินพระทัยทุกประการ พระราชาก็เสด็จออกไปพร้อมกับคนทั้งหมดในราชสำนักของพระองค์เว้นแต่นางสนมสิบคนได้ทรงละไว้ให้เฝ้าพระราชวัง พระราชาก็เสด็จออกไปทหารทั้งสิ้นก็ตามพระองค์ไปและเสด็จประทับที่บ้านที่ห่างไกลออกไปบรรดาข้าราชการทั้งสิ้นเดินผ่านด้านข้างพระองค์ไปบรรดาคนเคเรคีและคนเปเลสกับคนกัดหกร้อยคนที่ติดตามพระองค์มาจากเมืองกัดเดินผ่านนำหน้าพระราชาไป ดาวิดเสด็จขึ้นไปตามทางขึ้นภูเขามะกอกเทศเสด็จพลางทรงกันแสงพลางมีผ้าคลุมพระเศียรเสด็จโดยพระบาทเปล่าและทหารทั้งหมดที่อยู่กับพระองค์ก็เอาผ้าคลุมศีรษะเดินไปพลางร้องไห้พลางมีคนทูลดาวิดให้ทรงทราบว่าอาหิโธเฟลอยู่ในผู้คิดกบฏของอับซาโลมด้วยดาวิดกราบทูลว่าข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงให้คำปรึกษาของอาหิโธเฟลโง่เขลาไป ต่อมาเมื่อดาวิดมาถึงยอดเขาซึ่งเป็นที่นมัสการพระเจ้านี่แน่ฮูเชตระกูลอาราคีเข้ามาเฝ้ามีเสื้อผ้าฉีกขาดและดินอยู่บนศีรษะดาวิดตรัสกับเขาว่าถ้าเจ้าข้ามไปกับเราเจ้าจะเป็นภาระแก่เราแต่ถ้าเจ้ากลับเข้าไปในเมืองและกล่าวกับอับซาโลมว่า ข้าแต่พระราชาข้าพระบาทขอถวายตัวเป็นข้าของฝ่าพระบาทดังที่ข้าพระบาทเป็นข้าของพระราชบิดาของฝ่าพระบาทมาแต่กาลก่อนฉันใดข้าพระบาทขอเป็นข้าของฝ่าพระบาทฉันนั้นและเจ้าจะทำให้คำปรึกษาของอาหิโธเฟลพ่ายแพ้ไปเพื่อเรา ฮูเชสหายของดาวิดจึงกลับเข้าไปในเมืองพอดีกับอับซาโลมกำลังเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็ม